หยอดอดเบ่งเลยวันนี้รับบัน ไม่ได้กินนิดเดียว วันกล้วยวะป่ะนี่ ไอ้เลย งับเกาเลย นี่เหรอนี่มันเคยเตือน ไอ้ยา ไม่เกี่ยวแล้วเดี๋ยวเคยแล้ว อืม เหนื่อยเหนื่อยอดอดขึ้นนี่ วันพุง อย่าเพื่อได้จังแบบหน้าตำเมนูฮัน นี่แต่อยู่ในร้านนี่ไล่รวยนะได้ได้ อย่าต้องอันได้จัง เอาลูกยกเคยเตือนเลยแต่มันนี้เป็นนี่หรอ เนาะใบนี้ยัง
ไม่เตือนไม่เตือน อันนี้เตือนเตือนมันหมักเยอะเพียงกู
อืม อืม อืม
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
โอ้
ควันมาตอนนู้นเลย อืม อย่า รถเบ่ง
อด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 
รับบันรถดีว่ากำบดีครับตอนนี้ ตัวที่ไม่ได้บอกเมลรับบัน เอาเลยมากับข้าว ตอนเลยเหรอ มาดักพี่ ไม่ออกไหมอ่ะ
เอาเลย
อืม อย่า เดี๋ยวนู่นจะไกลเตือนอยู่ตาผล เล่นไหม
เออสักตัวกู
ใช่ไหม น่าจะเกี่ยวเขาอยู่
อันอัน
นี่แต่ผมตึงผมตึงเล่นเลย อย่าไปยกอย่าไป
ยกให้ดู
นอนนอนอะไรไปนี่ไม่กล้าทัดวะ อีกล้าก้นหน่อยนี่ ไอ้ยา เห็นยกเลยนี่เหรอ เห็นไปเลยนี่ไม่กล้ามาจะไม่จะบรรลุกันนี่ มันน่าสนใจ
อืม
อืม มากำกำเลยเหรอ ตอนนี้ประมาณ ต้องตุ่มกับปีเป็ด
อืม ถึงบ้านพอดีไม่กับเก้านะ
ไม่กับข้าวนี่ ไม่ได้บอกแม่ว่าข้าวบ้าน เนี่ยกี้กันรบกวน ทำกับข้าวกินเองวะ อ๋อ
อืม
ครับ อ่า โอเค กินข้าวคั่วไก่นี่หยวก เดี๋ยว เย็นเปล็ดเลยเนี่ยแต่ก็ว่าเย็นมันก็หยวก
อืม
นี่ในในในร้อนในได้ในปลูกไว้ดีครับหยวก
เย็นเลยนะ
มันชุ่มชื้นขึ้นมานี่ขนาดดูเดือนนี้ดูร้อน
นะ
แต่จะมีความชุ่มชื้นไหม
น้ำน้ำมันเย็นเนี่ยตอนนี้ นี่ตอนนี้นี่อันนี้ได้ไหมกูเนี่ย
อันนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปป้าไป
ได้เลยใช่ไหม
เรียกเจ๊งเลยเดี๋ยว
ตำเรือกู
ป่านนี้ก็ว่าอดๆปันนี้ก็ยังเคยกับ ยวกทำเมนูโบราณกับท่านผู้ชม
อืม
ยวกปัดเคย ไม่จับบีบปียังมั้งไหม
อ๋อก็ได้ดิบเลยอ่านะ
ดูนี่ดูเล่งกับท่านผู้ชมไม่ทำเปลือ
ได้ดิบน้อยๆเลย
นะ
ได้ดิบน้อยๆไว้เลยเลย
ครับอันนั้นได้ดีปีนะบีบปีมันยังมั้งไหม เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเจ๊ง
อ่อนๆนะกู
โอนเปียเลย
เจอได้ยังกู
ว่ายกกลวยกับเรือไหมนี่ก้าวกันอย่างไรครับท่านผู้ชม
เข้ากันเข้ากันเลย
ปากก็ถึงมากันเรียบร้อยเลยยังเลย
อืม
ปีไปทิศไปวิดปลายหน่อย วิดปลาย
จึงก็เม็ด
ก็ไม่ตามมาเดี๋ยวไม่ปอบเดี๋ยว ตั้งตัน
ตั้งตัน
ตั้งตันตั้งเอาตำไม่พอดีไม่พอ รับมากินยกเลย หมดแล้วนะเรามีต่อกัน กับยกกลวย แต่ว่าคุณโบคุณเมย์ทำไมทำไมก่อนครับผม
เนี่ย
อ่า
เมนูโบราณ
ทำไมกูไม่ได้รับประทานนั่นเล็กๆเลยครับ
จ้ะ มันปีต๊อกไม่ต่างกับปีต๊อกเลย <laughs> ไม่ต่างกับปีต๊อกเลย
ฮะฮะ ครับ
อันนี้กินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้กูเนี่ย
อันนี้ไอ้หมูครับ
ไอ้มั่ว
ไอ้หมูไอ้ไก่ไอ้หมูเตือนอะไรนี่ครับ แต่เนี่ยกูไม่ด้วยวันนี้ก็ ปั่นหมูเตือนนี่แหละเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้าน ไอ้
อืม
อ่า เลี้ยงไว้ที่บ้านนี่สัก สักกรอกก็ไปลงเย็ดอะไรแล้ว
ไปโรงเรียนแต่เราไปย่างม้วนก่อนนะ
ครับผม
อ๋อ โอเค
ภาษาเติบแต่เด้อ
อืม
เล่มกินกับข้าว
นี่นอนไปนะ
อ่อนๆ
เหล็บยิกลงไป
ไอ้นี่ ยวกกลวยเตือนแต่ดูมิด ปลูกไว้ที่บ้านนั่นเหรอ
ต้นแต่เลยเนี่ยนะ
เตือนแต่เตือนแต่แต่
ต้นแต่แต่
เป็นเมนู เมนูอะไรครับท่านผู้ชม อืม เดี๋ยวจะไม่หยอกหมักเปลือกไม่หมัก
อืม ได้แล้ว
นะ
อืมเดินออกไปเลย โก้
ครับ
ไม่ละไหม
ไปครับ
เอาไม่ละไหม
ไม่เหลือไม่เหลือ
ได้นะ
ได้ ได้ตี หน้าไก่ไก่แล้ว
อืมโอเคโก้
ครับ
ครับ
ได้มาแล้วครับผม
หยวก
หยวกครับผม
กับ
แขกไม่หลับกับท่านผู้ชม ใส่เกลือลายน้ำมาด้วย แขกไม่หลับ ไม่หลับตามเลย อืมใส่มันเลย
อ่า
บนหยวกกล้วยเทือน
โอเค
อยู่ในป่า อันนี้ก็เรียกยวกกล้วยเทือน เด็กเดียวเป็นต้นกล้วยพอฟันถึงปุ๊บกลายเป็นยวกกล้วย โอเค โอเคโอเค
เอาออกแล้วกันเอาเลย
ครับออกเลย
อืม
เลือกเอาเจ้าเทวัน
เอาที่แบบนอนกวน
ครับ ได้ไหม
ได้แล้ว
ได้ ได้ อ่า อ่า
อ่า
อ่าเนี่ย
อ่าเนี่ยอ่อนเลย
เนี่ยเลยเอาเลย
อืม
คนกรอบเลยครับท่านผู้ชม ใส่เกลือเดี๋ยวเลือกแค่ว่าอ๋อเจ้าปกติอ่อนครับ
ครับ
ตอนนี้เราตัดเละไปก่อน
หลังไม่ดำนะกู
ไม่ดำไม่ดำเราใช้ อ่าน้ำใช้ได้เกลืออะไรไม่ไม่ดำ
อืม
ส่วนนี้เป็นใบครับเดี๋ยว ยกเป็นใบ
อืม
ส่วนนี้กินร้อยครับ ก็ไม่จบกิน
นี่นี่
ครับ กินมันหยวกมันไอ้กินมันกินมันออดิบเลย
เอาดิบอ่ะ
ส่วนนี้กินมันออดิบ
อยู่บ้านเอาดิบอยู่นะ
ครับผม
อยู่บ้านอยู่บ้านเอาดิบจริงนะ
มันออดิบเลย ค่อนบางบาง อ่า
อืมข้าวเปียด
อันนี้ข้าวปดหนังคือมันข้าวปด
อืม
อันนี้หยวก
อ่อนอ่อน
เนี่ยเนี่ยหยวกเตะ อ่อนครับผมเห็นไหมหยวกเตะ คือหยวกเตะฮักก็ได้ครับผมนะ
อืม
ยายแบบนี้เลยครับ จะมีใย เด็ดหยวกต้องมีใยครับผม
อืม กับได้บัว
กับมันใส่บัวก็เหมือนกัน ต้องต้องมีใย
ใช่เย่
ครับ
อันนี้เปลือกแต่นอกหมักยังตัวนี้
จากหมักข้นข้น
อืมฮักได้นะ
นี่แต่อ่อนยักได้เนี่ย
อืม
นะซึ่งเราต้องจะบดตาในเลย
อืม อืมได้
นี่อ่อน โอ้ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด อืม ฮักนี่ครับ
ฮัก
มือเดิน
ถึงใจต้องออกไหมกู
เอาเอาเอา อืม อืม
อืม เป็นใยเป็นใย
จัดนี่
ปุ๊บ อืม
เป็นใหญ่ เดี๋ยวเอาใหญ่เอาได้ออกก่อนนะ
กับ เอาเยอะก่อนนะ
ครับ
กับกับกับ
ออกกลับตรงนี้
ครับ
คือดึงออกมาเลยครับ ดึงเต่งออกมาเลย
อ๋อติดมือมาเลยนะ เอาดึงดาวนั่นก็โอเคนะ
ครับ อ่าตามโดยหัวหอมครับ หอมกับกรอกๆหน่อย
คือดิปีแกงก็บอกมันนะ
ๆกับพริกแกงหอมจริงๆได้กระเทียมกันถึงกระเทียมอ่าไม่มีครับ กระเทียมมดกระเทียมมดไม่ได้ไปรัด
อืม โอเค
คือตำจะบอกของเต็มมี เลือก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 
ครับ
เกลือเกลือครับ
เกลือเกลือเม็ด
ใช้สัก นิดหน่อย
เห็นได้ปะ
ครับได้
อันนี้เล่หมักไหมกู
ไอ้ครับ
เนี่ย
ไม่ต้องเรียกครับประมาณนี้ครับ
ได้นะ
นั่นนี่อ่าก็ไปเลย ไอ้เขาเรียกว่าสินค้าโอท็อปครับท่านผู้ชมก็เป็น ขี้ยางปลาร้าครับ
ยางพาราครับ
อ่าก่อไฟดีนักเลย
จุกเด่นปลวก
อ่า โอเคครับ ตั้งตาเลยครับท่านผู้ชม
ชิวๆนะ
ครับ ใส่น้ำมันเลยครับท่านผู้ชม น้ำมันน้ำมันให้น้ำมันเดือดแล้วก็ร้อน
อืม
อ่าใส่เกลือไปเลย ใส่เลยครับ กวาดให้หอม
อืมเปิดเลย
กวาดให้หอมก่อน กวาดง่ายๆกับเมนูนี้ไม่ยาก
อืม
ผัดให้หอมไหนมันไหม้ ผัดให้หอมก่อน อ่า
ครับ
ผมจะยุ่มยกเข้าไปเลย ยุ่มยกขึ้นเดี๋ยวน้ำมันออกขึ้นกับลอยให้น้ำมันออกก่อนครับ
อืม
ให้เปื่อยให้ยกเปื่อย กินรสจัด
อันตาถึงอ่ะ
อันตราย
ดึงดึงเลย อ๋อปัดปัด
ตัด คลุกเคล้าให้เข้ากัน อันนี้เป็นเมนูโบราณครับเมนูรุนโปรุนแม่ตั้มแหลกนู้น อ่า
อืม
เวลามาจับข้าวก็นี่เราได้มาทำกับข้าวได้
กินร้อยเหรอ
ครับเป็นร้อยเป็นร้อยครับอ่า ไอ้ใบอ่อนๆเลยนะแป้งใบเลย
โอเค
จนว่ายวกทุกครับ
อืม ตัวเปรียวยกลุกมันนวลอ่ะ
นวลครับผม
นวลอยู่นะ นิ่มนวลหอมอย่างกู
อ่านิ่มนวลครับ หอมไหมครับ
หอมครับ
อืม น้ำบอก น้ำบอก
เริ่ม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 ออกแล้ว
น้ำไม่บอกเลยครับเนี่ย ปัดจนว่าน้ำเองเลยเดี๋ยวให้น้ำยกเอง น้ำไม่ต้องใช้ครับท่านผู้ชมน้ำยกออกจะออกมาเอง นะครับ แต่ถ้าตันยกน้ำก็ได้น้ำได้แต่ว่า
ควันนะกูนะ
ก็ทักปากกับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ถือโอกาสร้อนน้องๆครับร้อนน้องๆหนูๆครับผมให้ทำเมนูอาหาร น้องกันไม่เคยกินที่เมนูนี้ครับเลยให้ ร้อนให้น้องกันน้องกายได้ทำกับข้าวเป็นครับผม ครับเมนูนี้ก็คือเวลาไม่มีวัตถุดิบอ่าที่ แบบว่าไม่มีตังค์ซื้ออะไรมันเนี่ย อ่าสมมติว่าแบบฉุกเฉินว่าจะเจ้ายกขึ้นมาปักพวกมาที่บ้านไม่มีกับข้าว
ไม่เงี้ยครับ
อ่าว่าเจ้าแกกัดได้ครับ
ตอบโจทย์
แกกัดได้แกกัดได้
ตอบโจทย์เลย
อ่าตอบโจทย์ก็คือเราเราจักใจ ของที่มีให้เกิดประโยชน์กับท่านผู้ชมครับเมนูโบราณเมนูโบราณครับ ยวกกล้วยผัดเคยครับผมนี่เราใจยวกกล้วยเตือน อ่านี่เตือนแต่แต่เลยครับ อ่าเตาเราใจเตาตราม้าครับท่านผู้ชม อ่าเดอะด็อกเดอะด็อกด็อกเก่าๆครับผม อ่าท่านผู้ชมต้นใจอยากจะต้องการครับผมสั่งได้ครับอ่าเตาด็อกเก่าๆ เก่งงานเลยนะ โอเคพร้อมจิ้มกับท่านผู้ชม
ครับ
อ่า
โอเค
ปัดไม่ต้องมากครับ
อืม
เมนูนี้มันจะหล่อเข้มน้อยๆแต่ก็เรียกว่าเข้ม อ่าเข้มกะปิครับผม
กะปิอ่ะ อืม แกงยวกนี่ต้องบกเคยนะ
อ่า บวกเข้าไปเลยครับผม เดี๋ยวควันแบบลุงกลังลุงกลังเลย จริงๆเมนูนี้ก็จะพัดไม่นานครับ อ่าพัดประมาณ
อืม
เมนูนี้คือจริงๆปรุงห้านาทีนะครับ
นั่นที่นะ
อ่า
คือแต่เป็นออนจริงๆนะ
ครับอร่อยจริงๆต้องใจแบบอ่อนนะครับ
ครับ
อันนี้วันนี้อาจจะว่าติดติด อ่อนมั้ง อ่า อ่อนสิบเจ็ดสิบเอ็ดสิบเจ็ดสิบแปดครับ
ครับนั่นนะโอ้เพราะมันมืด
ทำไปเลย มันหมดมันหมดครับผมคือไม่เยี่ยเยี่ยไม่ควันยกยกเลยนะ
อืม หอมก็
มันจัดกินข้าวต้มทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม
เจ๊มอยเจ๊มอยอ๋อเจ๊ปึ้งเจ๊ปึ้ง
อืม
อืม
นี่ครับกลมเสื้อ
น่ากิน น่ากินยังเลยนะ
อืม
ไม่เชียร์ก็ต้องเชียร์ อืม
เจ๊นอนอยู่นั่นน่ะ
จำไม่ได้มาลองน้ำตา
ครับโอเคครับท่านผู้ชม
ครับผม
โอเคครับก็เป็นเมนูอะไรครับอ่าวันนี้ก็เป็นใจวิธีแบบบันๆวิธีปอวิธีแม่ อ่าทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่กินมานี่
ครับครับ
ครับทำกับข้าวกินเองกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตักให้คุณพ่อคุณแม่เลยครับอย่าลืมนะครับ
อืม ครับครับอย่าลืมอย่าลืม
อ่าเวลาทำกับข้าวทำอาหารก็ตักให้คุณพ่อคุณแม่ก่อน อ่า
ครับครับ
นี่ตักให้อ่า อ่าคุณเด็ก
คนเด็กเนี่ย
ครับ อ่า
โอเค
โอเคครับกินกินข้าวข้าวต้มก็ร้อยครับกินข้าวต้มกินเลย
แถวนี้เป็นสเกลตั้งหยุด
อ่าครับผมใช่ข้าวตั้งยศครับผม
หอมไหมหอมไหม
กินเลยครับกินเลย
หอมไหมหอมไหม อืม
อืมกินดี
กินดีใช่ไหม
แบบกินดี
ลองชวนกับข้าวเลยดิพอดีไหม
อ่าจบน้ำจบน้ำจบน้ำเลย
อืม
คือมั้ง คือมั้ง
อืม แต่กินได้ผู้ใหญ่กินดี
อ่าอีกที
อืมไม่ไม่เป็ดนะ
ไม่แป๊ดไม่แป๊ด
หอมหอมดีปลี อืม
กินจับจับไปดิ
หอมเคย
ทำเลย
หอมเคย อืม
เกือบ
หนวลควัน
หนอนกวน
เคยกินไหมเมนูนี้
เคยกินแต่หน้าหนาวไม่ได้กิน
อ๋อ
อ๋อคือคิดถึงเมนู โอ้ยอารมณ์ดียังกู
อะไรครับ ผมนึกถึงไอ้นู่นเลยครับแต่ไม่ยอม
ก็
อ่านึกถึงไอ้ พวก อ่า รากบัว
จากบัว
อ่าลักลักษณะก็จะเป็นใยแบบนี้
อืม
ครับ ไม่ไปกับไปเรื่อง คือจะมี ความเข้มแต่เข้มเขาเรียกว่าไม่ใช่เข้มแบบ อ่าแบบเลี้ยงกันเลยเข้มแบบละมุน
แล้วมัน
ซึ่งยวกกล้วยนี่ครับเป็นยวกกล้วยเตือน จะมีอ่าความอ่อนความนมครับ เมนูนี้จริงๆพัดประมาณห้านาทีได้ครับผม
ครับครับ
เราเลือกใส่ยวกกล้วยที่อ่อนก็คือห้านาทีได้เลย
กินได้เลย
อ่ะกินข้าวต้ม
กินคุณไม่กินข้าวด้วยมั้ยเนี่ย ก็ต้องหยุด ลูกชิ้นมาคุณ อืม กูนุ
ตัวนี้กินไม่ได้ มันเป็นฟัก ตัวนี้กินไหม กินไหม กินไหมมันเป็นฟักเอากินเลย เลยก่อน
ไม่กินได้ไหม
กินเลยเร็ว
มันไม่เคย
เร็ว
ครับเลย
เร็ว
ไม่กินได้ไหมบอกเลยไม่กิน
อย่างเงี้ยนะเอาเดี๋ยวเอามันร้อนมันร้อนร้อน
<laughs>
ร้อนร้อนกินเร็ว กินกินเร็ว
ร้อยกินเลย
มันร้อนมันร้อน
เป็นเป็นพักนะ
มันร้อนมันร้อน ตั้งนี้นะ ตั้งนี้
โอเคกู
ตั้งนี้ เห็นมากินเลย
อ๋อ
กินกิน กิน
ฟ้านจริง
โอ้ปัน
โอเค
อืม
อืม
สุดยอด
กินอะไรไปเจ้า
โอ้
อืม
โอ้
ละมุน จะร้อนนะคิด
อร่อยครับ
ต้องเปลี่ยนหน้าเย็นเลยแต่ว่า
อืมจับจอดไม่ได้ครับนะ
ในตักกับจับจับจับพระคำนะ
จับจับตะกำเลยอืมอ๋ออ๋อ
โอ้คนได้คนตกพอดี
อ่าคนตกครับผม บรรยากาศดี
อืม อืม
ดูดิกินกินกินอีกได้ไหม
อร่อย
กินอีกได้ไหมอ่าร้อยเห็นไหม อ่าร้อนร้อนใช่ไหมร้อนเอาตั้งตั้งเอาตั้งอืม มันร้อนร้อน มันเรียก
เอากินบ่กู
กินกินเปิดกินกล้วยน้ำว้ากินไหม
กินดี อ่ำ
อืม
อร่อยเลย
อ่าบอก ตันด้วยมันเนี่ยครับรสชาติ จะออกเข้ม
อืม
มันถึงกับหวาน หวานคือหวาน
งั้นมาจาก
หยวก
หยวก
หยกรวย
หยวกเลย
มันจะหยกรวย แต่ก็ อาจจะว่าเผ็ดเล็กน้อย
ไปเล็กหน่อย
อ่าแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากแต่แต่แต่ไม่ยมปัดไอ้น้องๆหนูๆก็ไม่ต้องไปเผ็ดแต่ผม
ครับ
ก็ไม่ใจไปแกงมันก็เลยรสชาติมันเลยจานั้นนะคิดครับเผ็ดร้อน
เมนูง่าย
ครับไม่รู้อะไรนี่กินข้าวต้มก็ได้กินข้าวด้วยก็ได้
มันมันกินแต่เนื้อได้เลยนะกูนะ
ครับ
ๆครับ เนี่ยครับร้อยร้อยปันปันเลย
อืม เก่งร่มก็ได้ครับ
<laughs>
เก่งร่มก็ได้นะ
ครับครับ
ถ้าแต่ไม่ยมอยากจะเก่งร่มก็ได้ครับยกเลย
อืม
ได้พี่นะ
ร้อยครับ
อ่ำ
อย่ายาวลงกันจิ้มเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว อืม
โอ้ย น้ำละบุญ
อืม กินร้อยเลยทีเดียว
หลุดเข้าไปไหมใหญ่
สุดยอด โอ้ย โอเคเดี๋ยวลาตามผู้ชมกันเลยครับ
อืม
ก็โอเคครับท่านผู้ชมก็เป็นเมนูตองติ้นครับอ่าถ้าท่านผู้ชมชมจบคลิป ก็ท่านผู้ชมสามารถตามตามได้ครับก็เป็นเมนูก็เรียกว่ายวกผัดเคย อ่ายวกผัดเคย ก็ใช้ ปกติคืออุปใจกระเทียม
ครับ
หัวหอม อ่าเกลือเคยแล้วก็พริก เดี๋ยววันนี้กระเทียมไม่มี กระจายหัวหอมเต้นก็ร้อยเหมือนกันครับผมรสชาติไม่ได้แตกต่างอะไรเลยครับผม
กินได้ ครับ
อ่าท่านผู้ชมสามารถทำตามได้อ่าครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามที่มันรายการสยามเมืองยิ้มผมวันนี้น้องกันน้องไก่อ่าโกมิตรขอเนี่ยกล่าวความมาสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับน้องกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน
ครับผม
จะทำการชิมนะครับ
ครับ
พี่ไก่ตักให้น้องกันเลย
ครับ
อะไรเป็นใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเป็นเป็นใหญ่เป็นใหญ่ใหญ่ไป
ใหญ่เป็นใหญ่ลำบากอีกโอเค
มีใหญ่
ครับอ่าน้องกันลองชิมเลย
มีใหญ่นะน้องกันว่ามีโอ้ยบุกุ้งมานี่
กุ้งอ่ะ <laughs> นั่นกุ้งอ่ะ
นี่นวดกุ้ง ครับ
<laughs>
นี่นะ
ชิมเลยชิมเลย
คือน้ำลายเลยมือสั่นมาเลย
ไหนก็บดี
อืม มันนะ
มันเลย
มันอยากเลยกู
อ่ามันน่าจะมาจากอ่ามันครับ
วันนั้นมันดีได้ไปปัดอ่ะ
ครับผม เผื่อร้อยมา
นวลกวน
นั่นก็นั่นก็
เขียวเรียงมาเลย
<laughs> ไม่ร้อนแต่เลย กวนกุ้ง อืม โอ้ย ข้าวอย่างนี้เลยกับกับต้นเนย
อ่าเนี่ยเล่งไว้แล้วนะ
อ๋อแบบที่ร้อยเลย
<laughs> เลือกที่ร้อยเลยครับ อืมไม่ต้องเป่า
อืม
อืมอืม
ไม่ไม่บักเปา
ไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า
เค็มหวานหอม เผ็ด อร่อย
อืม
ไปครับ หวานหน้าบีบหน้าเฟรชนะ
อืม
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเขาอยากกินข้าวก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ
ลาตามนี้เลยครับผมอ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องกันสวัสดี
ก็อย่าลืมข้าวก่อน
อ่าครับน้องไก่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ครับผม ดุกดิกสวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
อืม
สวัสดีครับก่อน มองกล้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับฮ่า
เสือกับตัวนี้แต่เด็กเป็นเป็นม้าตัวหลังเป็นเรือได้เดี๋ยวในในในหยอกหยอกหยอกเลย
เสือ เละเละไม่เลยตานี้เลย
อันนี้ครับ
เลยตานี้โอ้ย
หยอกไปเลยครับ แต่เด็กเป็นม้าแต่หลังหลังเป็นเรือได้เดี๋ยว
อย่าเลยตานี้นะ
ครับผมอันนี้
ตานี้คือปกติ
ตอนนี้ตอนนี้อันม้า
ตานี้
ตอนนี้อันเรือครับผม
โอ้ไม่ธรรมดา
<laughs>